ค่ะ Unilever Network แตกแบรนด์ใหม่ Beyond เตรียมเปิดตัวไตรมาส สาม ของปีนี้แล้วค่ะ แม้ว่ารายได้หลักของ Unilever Network จะมาจากสินค้าในกลุ่มสกินแคร์สัดส่วนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แนวโน้มการเติบโตของสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามที่มีมากขึ้นต่อเนื่องทำให้บริษัท Unilever Thai Trading จำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจขายตรง Unilever Network มีแผนแตกแบรนด์ Beyond เพื่อมาทดแทนแบรนด์ Vitality ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำตลาดอยู่เดิม เพื่อเป็น highlight product ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ คุณอดิศรา วัลลภสิริ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดระดับภูมิภาค Unilever Network จำกัดกล่าวว่า Beyond Maki Plus น้ำผลไม้สกัดรวมจากผลมากิเบอร์รี่ ผสมกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จะเป็นผลิตภัณฑ์นำร่องในการทำตลาด และถือเป็นการออกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดน้ำครั้งแรก จากเดิมที่มีเฉพาะแบบผงและเม็ด เพื่อให้สามารถตอบสนองกลุ่มเป้าหมายได้ทุกเพศทุกวัย โดยจะเปิดตัวเป็นทางการในไตรมาสที่ สาม เน้นสร้างการรับรู้ในพื้นที่กรุงเทพ ก่อนจะขยายไปทำตลาดต่างจังหวัด และจากนี้ไปจะมีสินค้าใหม่ๆออกมาต่อเนื่อง เฉลี่ยปีละ หนึ่งถึงสอง รายการค่ะ นอกจากนี้จะปั้นแบรนด์ Beyond ให้เติบโตในหลายประเทศ และขยายไปทั่วโลก จากปัจจุบันที่วางจำหน่ายในมาเลเซีย กัมพูชา และไทย ปัจจุบันตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมี Market Size ขนาดใหญ่และมีอัตราการเติบโตสูงเมื่อเทียบกับสกินแคร์ โดยผลสำรวจของ Euromonitor ระบุนะคะว่ามูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท เติบโตมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดน้ำเติบโตสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะค่อยๆทยอยเปิดตัวกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนใหญ่นะที่เห็นเห็นกันที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดน้ำที่ผลิตมาโดยคลินิกเสริมความงามต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ก็อย่างที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นวุฒิศักดิ์ก็จะมีเริ่มออกมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดน้ำแล้วก็แบรนด์อื่นก็มีด้วยอย่างเซเป้ก็เพิ่งมีออกมาด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ตอนนี้เทรนด์กำลังมาแรงนะสำหรับอะไรก็ตามที่ทำเพื่อสุขภาพ เพราะว่าคนเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็ใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ